และข่าวต่อมาที่จะนำมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็จะเป็นข่าวที่ทาง สำนักงานเกษตรอำเภอแคนดงนะครับ ที่ได้มีการออกมาเตือนเกี่ยวกับการระบาดศัตรูพืชในนาข้าวนะครับ ที่ตอนนี้หลายคนเริ่มมีการเพาะปลูกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ระวังในตัวนี้นะครับ ทางสำนักงานเกษตรอำเภอแคนดงก็เลยได้มีการรวบรวมข้อมูล ที่ในช่วงนี้นะครับ ที่เป็นช่วงที่ข้าวกำลังเจริญเติบโตขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีโรคระบาดออกมานะครับศัตรูพืชที่ว่าก็คือเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลในนาข้าวนะครับ ซึ่งทาง สำนักงานเกษตรอำเภอแคนดงนะครับ ก็ได้มีการโพสต์ผ่านเพจสนง.เกษตรอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็เพื่อที่จะให้ข้อมูล เพื่อแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนในการเฝ้าระวังประจำเดือนสิงหาคมนี้นะครับ เพราะว่าในช่วงนี้ เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลในนาข้าวนะครับ มี โอกาสที่จะ ระบาดในพื้นที่ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยมีการแจ้งเตือนออกมานะครับสำหรับเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเป็นแมลงปากดูดนะครับ ตัวเต็มวัยมีขนาดยาวประมาณ3มิลลิเมตรนะครับ ความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณ1มิลลิเมตรนะครับลำตัวจะมีสีน้ำตาลจนถึงสีน้ำตาลปนดำเลยนะครับ แล้วก็รูปร่าง จะมี2ลักษณะด้วยกันนะครับ ก็คือลักษณะที่เป็นชนิดปีกยาว แล้วก็มีอีกอย่างก็คือชนิดปีกสั้นนะครับ ซึ่งตัวเมียมีขนาดโตกว่าตัวผู้นะครับ โดยตัวเมียชนิดปีกยาวจะสามารถวางไข่ได้ครั้งละ100ฟองนะครับ ส่วนตัวเมียที่ปีกสั้นก็จะสามารถวางได้สูงถึง300ฟองเลยนะครับ ซึ่งช่วงชีวิตของแมลง เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลตัวนี้จะมีช่วงชีวิตอยู่ประมาณ2สัปดาห์ในการทำตัวให้เต็มวัยนะครับ แล้วก็จะมักวางไข่เป็นกลุ่มเรียงแถวอยู่ที่ช่วงเส้นกลางใบของใบข้าวนะครับ แล้วก็กาบใบของข้าวด้วยนะครับ โดยวางก็จะวางเรียงเป็นกลุ่มกลุ่มละประมาณ 8-10 ฟองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องเกษตรกรเห็นก็จะเห็นเป็นรอยช้ำเป็นสีน้ำตาลบริเวณที่วางไข่นะครับ ซึ่งตัวเต็มวัยชนิดปีกสั้น ไม่สามารถบินได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นปีกยาวจะบินได้นะครับ โดยปีกสั้นจะอาศัยอยู่ในแปลงนาข้าว แล้วก็ดูดกินน้ำเลี้ยงจากต้นข้าว แล้วก็ขยายพันธุ์อยู่บริเวณพื้นที่ตรงนั้นนะครับ แต่ถ้าปีกยาวนี่เขาดูดกินแล้วเขาสามารถบินไปที่อื่นๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีความเสี่ยงที่เป็นการระบาดที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เลยอยากฝากเตือนให้พี่น้องชาวนาของเราได้ระวังต้นข้าวนะครับ ซึ่ง ในการดูดกินน้ำเลี้ยงบริเวณโคนต้นข้าว ก็จะดูดอยู่ในระดับเหนือผิวน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีน้ำ ในพื้นที่เขาก็จะอยู่สูงกว่าระดับผิวน้ำเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ก็เราก็จะเห็นว่ามีการดูดกินแล้วก็จะมีว่าการ วางไข่อยู่ตรงนั้นสำหรับชนิดปีกสั้นนะครับ ส่วนปีกยาวก็จะ วางไข่ตรงนั้นพร้อมกับการที่บินไปที่อื่นอีก ซึ่งก็จะทำให้การแพร่ระบาดเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นก็เลยอยากฝากให้พี่น้องได้สังเกตดูนะครับสำหรับข้าวถ้าโดนเพลี้ย กระโดดตัวนี้ ดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับ ก็จะมีอาการใบเหลืองลักษณะคล้ายกับน้ำร้อนลวกนะครับ แล้วก็แห้งตายเป็นหย่อมๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตก็จะเห็นว่ามี อาการที่เป็นใบเหลืองแห้งนะครับ แล้วก็อาการไหม้ก็จะ อยู่ในที่ส่วนใหญ่ก็อยู่ในช่วงของช่วงนี้นะครับ ที่เป็นข้าวกำลังแตกกอหรือว่าระยะออกรวงนะครับ ซึ่งเป็นอีกช่วงหนึ่งที่ น้ำในนาข้าวจะไม่ค่อยมีนะครับ ก็เป็นอีกช่วงที่ มีความเสี่ยงที่จะเกิดนะครับ เพราะฉะนั้นทางเกษตรอำเภอแคนดงก็เลยได้มีการนำข้อมูลตัวนี้มาโพสต์นะครับ ซึ่ง ตัวเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับ นอกจากที่จะเป็นการดูดกินน้ำเลี้ยงของต้นข้าวแล้วนะครับ ก็ยังเป็น ถือว่าเป็นเชื้อไวรัสที่เป็นพาหะนำโรคใบหงิกมา แล้วก็โรคเขียวเตี้ยมาสู่ต้นข้าวได้ด้วยนะครับ ซึ่งสาเหตุแบบนี้ก็จะทำให้ผลผลิตของข้าวของพี่น้องชาวนาของเรามีข้าวลดลงนะครับ เพราะว่าต้นข้าวจะมีอาการแคะแกนต้นเตี้ยแล้วก็ได้ผลผลิตน้อยนะครับ ซึ่งใบก็จะมีใบที่เป็นลักษณะบิดเกลียว แล้วก็แหว่งวิ่นต่างๆนะครับ เพราะว่าเป็นการที่ถูกดูดน้ำเลี้ยงออกไปนะครับ ก็จะทำใบแห้งแล้วก็ บางอันก็เพราะถ้าติดเชื้อเราก็จะเป็นใบหงิกงอนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยากนำมาฝากในเรื่องนี้สำหรับในเรื่องของสาเหตุที่เกิดก็คือ มาจากการที่ มีการระบาดในวิธีการทำนานะครับ ที่เป็นลักษณะที่เราทำนาหว่านแบบที่เป็นนาตมนะครับ ก็จะทำให้ น้ำที่อยู่ในนาข้าวนะครับ มี ความชื้นที่เหมาะสมกับการที่เจริญเติบโตของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับ รวมถึงวิธีการใส่ปุ๋ยในอัตราที่สูงจนเกินไป โดยเฉพาะปุ๋ยที่เป็นไนโตรเจนนะครับ ที่ทำให้ใบข้าวเขียวหนาแน่น แล้วก็มีสภาพอวบ เพราะฉะนั้นก็จะเหมาะสำหรับการที่เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเข้าไปดูดกินตรงนี้นะครับ ก็เลยกลายเป็นการสร้างการเจริญเติบโตให้กับเพลี้ยกระโดดได้นะครับ เพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยก็ต้องดูด้วยในอัตราที่พอเหมาะนะครับ ไม่ใช่ใส่จนเยอะจนเกินไปอย่างเช่นไนโตรเจนนะครับ ที่เป็นสารที่ทำให้ ใบข้าวมีสีเขียวอวบแน่นแล้วก็ อวบน้ำนะครับ ซึ่ง นอกจากตัวนี้แล้วก็ยังมีในเรื่องของสภาพน้ำขังที่อยู่ในนาข้าวด้วยนะครับ ที่ ถ้ามีน้ำขังในนาข้าวตลอดเวลาก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลได้นะครับ แล้วก็ จะชอบเกิดหลังหว่านข้าวประมาณสัก 30 วันนะครับ ซึ่ง บางคนก็อาจจะใช้ในช่วงนี้นะครับ เพราะว่า พอมีเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเกิดขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็จะมีการวางไข่มีการวางตัวอ่อนนะครับ ซึ่ง ถ้ามีน้ำตลอดเวลาตรงนี้นะครับ แล้วต้นข้าวอวบเขาก็จะดูดกินน้ำเลี้ยง แล้วทำให้การเจริญเติบโตได้ดียิ่ง เพลี้ยกระโดดที่เป็น ตัวปีกสั้นนะครับ จะมีโอกาสรอดสูง เพราะว่าเขาวางไข่ได้เยอะนะครับ คือวางไข่ได้300ฟองต่อ1ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสรอดเยอะนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เอามาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังสำหรับในเรื่องของการป้องกันนะครับ พี่น้องชาวนาก็ไม่ควรที่จะปลูกข้าวชนิดเดียวติดต่อกัน 4 ฤดูการปลูก หรือว่าควรเปลี่ยน พันธุ์ปลูกทุก 4 ปีอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นเรื่องที่สามารถช่วยได้ที่สำคัญก็คือในเรื่องของการสำรวจแปลงนาอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ มีในเรื่องที่ผมเล่าไปก็คือพอแปลงนามีน้ำนะครับ เราก็ต้องควบคุมน้ำนะครับ โดยให้มีน้ำ อยู่ในแปลงนา ประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับ แล้วก็ปล่อยให้แห้งนะครับ แล้วค่อยเพิ่มน้ำเข้าไปอีกนะครับ อย่าให้มีน้ำขังตลอดเวลานะครับ ให้ เขาเรียกว่าในลักษณะการทำสลับแห้งกับเปียกนะครับ ก็จะลดในเรื่องของเพลี้ยกระโดดได้นะเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลตัวนี้ได้นะครับ ที่สำคัญก็คือในเรื่องของการใช้ นำเชื้อรา บิวเวอเรียนะครับ มาฉีดพ่นบริเวณที่พบเพลี้ยกระโดดนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางที่ช่วยในการลดปัญหาในตรงนี้นะครับ ซึ่งการฉีดพ่นตัวนี้ก็แนะนำให้ฉีดพ่นในช่วงเวลาเย็นนะครับสำหรับการฉีดพ่นบิวเวอเรียนะครับ หรือว่าบางคนอาจจะใช้สารป้องกันกำจัดแมลงนะครับ ก็ต้องทำตามคำแนะนำของทาง กรมวิชาการด้วยนะครับ เพราะว่าสารเคมีบางชนิดจะทำให้เพลี้ยกระโดดตัวนี้นะครับ เพิ่มการระบาดมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มสารไพรีทอยสังเคราะห์นะครับ เป็นกลุ่มสารที่ไม่อยากให้เอามาฉีดนะครับ ถ้าพบเจอเพลี้ยกระโดด เพราะว่าตัวนี้จะเป็นสารที่ทำให้เพลี้ยกระโดดระบาดมากยิ่งขึ้นนะครับ แทนที่จะเป็นตัวกำจัดแต่กลายเป็นว่าเป็นตัวที่กระตุ้นให้ เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลระบาดเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือกลุ่มสารไพรีทอยสังเคราะห์นะครับ ก็เลยนำเรื่องนี้มาฝากนะครับสำหรับพี่น้องชาวนาของเราที่อยากให้ระวังในเรื่องของการทำนานะครับ ที่อยากให้ไปแปลงนาแล้วก็สังเกตโดยเฉพาะคนที่ทำนาหว่านนาตมนะครับ เพราะว่า มีโอกาสที่จะเกิดในเรื่องของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลที่จะเข้าไปดูดกินน้ำเลี้ยงของต้นข้าวนะครับ ก็จะทำให้ เราได้ผลผลิตน้อยลงนะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงในเรื่องของการที่จะเกิดโรคใบหงิกงอด้วยนะครับ ที่ ของเพลี้ยกระโดด เพราะว่ามีเชื้อไวรัสในตัวของเพลี้ยกระโดดตัวนี้ที่จะทำให้ต้นข้าวของเรามีปัญหานะครับ